นักกีฬาปิงปองทีมชาติจีนเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องไร้เทียมทานจริงๆนะคะ หากเราย้อนไปดูในโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่โตเกียวเนี่ย ทีมชาติจีนเนี่ยกวาดเหรียญทองไปเกือบทุกประเภทค่ะ ขาดแต่เพียงประเภทคู่ผสมเท่านั้นนะคะ ที่ได้เหรียญเงินไป แต่ในโอลิมปิกครั้งนี้ค่ะ ทีมคู่ผสมเนี่ยกลับมาแก้มือคว้าเหรียญทองได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าไม่ได้เกินความคาดหมายนักค่ะ เพราะว่าทีมชาติจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าปิงปองอยู่แล้ว แต่เรื่องที่จะนำมาเล่าในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของนักกีฬาที่เป็นเชื้อสายจีน ที่มีการโอนสัญชาติและไม่ได้โอนสัญชาติค่ะ ที่เป็นตัวแทนให้กับประเทศอื่นๆ แล้วมาลงเล่นในโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ จะมีใครกันบ้างมาฟังกันเลยค่ะ เริ่มที่สามสาวเชื้อสายจีนตัวแทนประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ พวกเธอเกิดแล้วก็โตที่อเมริกาค่ะ โดยมีครอบครัวที่ชื่นชอบแล้วก็เล่นกีฬาปิงปองกันทั้งหมดเลย คนแรกค่ะ ลิลี่จางนะคะ อายุ ยี่สิบแปด ปี แม่ของเธอเนี่ยเคยเป็นนักกีฬาปิงปองของเมืองชีอาน ก่อนที่จะย้ายมาอเมริกา โดยลิลี่เนี่ยแข่งให้กับทีมชาติสหรัฐอเมริกามาตั้งแต่โอลิมปิก สองพันสิบสอง ค่ะ คนถัดมาราเชลซงอายุ ยี่สิบ ปี ครั้งนี้เป็นโอลิมปิกครั้งแรกของเธอค่ะ เธอเล่นปิงปองมาตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ แล้วก็เผยว่าในครอบครัวของเธอเนี่ยเล่นปิงปองกันทั้งหมดเลย แล้วก็มีฝาแฝดที่เล่นปิงปองด้วยกัน ชื่อว่าโจแอนนาซงค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ เอมี่หวังอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เธอเนี่ยมาโอลิมปิกครั้งแรกเหมือนกันค่ะ เธอมีคุณพ่อเป็นนักปิงปองอาชีพ ก่อนที่จะผันตัวมาเป็นโค้ชให้กับลูกๆค่ะ เธอเล่นปิงปองมาตั้งแต่อายุ สี่ ขวบ แล้วก็มีพี่ชาย สอง คนนะคะ เป็นนักปิงปองเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งพวกเธอทั้งสามคนนะคะ ก็มีความเหมือนกันอยู่ตรงที่ว่า แม้จะเกิดที่อเมริกา แต่ก็เป็นคนเชื้อสายจีนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซึมซับวิชาปิงปองเนี่ยมาจากครอบครัวของพวกเธอค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสายเลือดปิงปองเลยก็ว่าได้ ก็มีเรื่องที่ฮือฮามากกว่านั้นนะคะ ที่จะนำมาเล่าให้ทุกคนฟัง ก็คือเรื่องของนักกีฬาปิงปองเชื้อสายจีนค่ะ ที่พวกเธอเนี่ยมีอายุที่ค่อนข้างมากแล้วนะคะ แต่ก็ได้คว้าตั๋วโอลิมปิกมาลุยศึกในครั้งนี้ค่ะ จะมีใครบ้างอยากให้ทุกคนได้รู้จักพวกเธอทั้งสองคนกันค่ะ เริ่มที่คนแรกค่ะ เจิ้ง จื่ออิง เธอเข้าร่วมโอลิมปิกครั้งแรกในวัย ห้าสิบแปด ปีค่ะ โดยเป็นตัวแทนของทีมชาติชิลี แต่เธอเนี่ยเป็นคนจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เกิดที่กวางโจว ในครอบครัวที่มีแม่เป็นโค้ชปิงปองนะคะ เธอโตมากับปิงปองค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเธอประสบความสำเร็จในขั้นแรก คือการเป็นแชมป์เยาวชนระดับประเทศ แต่สุดท้ายนะคะ ก็มีเหตุให้เธอเนี่ยเลิกเล่นไปในวัย ยี่สิบ ปี เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงกฎค่ะ ส่งผลต่อการเล่นของเธอนะคะ ในการคัดตัวโอลิมปิกที่ลอสแองเจลิสในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ จนในท้ายที่สุดเนี่ยเธอก็ออกจากทีมชาติจีนค่ะ และในปี หนึ่งเก เก้าแปดเก้า เธอย้ายไปเป็นโค้ชปิงปองโรงเรียนอยู่ที่ประเทศชิลี แต่จุดพลิกผันเนี่ยก็เกิดในช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่ใครหลายคนนะคะก็ต้องอาศัยอยู่ที่บ้านเป็นหลัก และจื่ออิงก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยเลือกที่จะซื้อโต๊ะปิงปองมาเล่นที่บ้านค่ะ ทำให้เธอกลับมาเล่นปิงปองอีกครั้ง ตอนแรกนี่ก็คิดแค่ว่าอยากจะออกกำลังกายเฉยๆ แต่นี่แหละค่ะกลับเป็นจุดที่จุดประกายนะคะ ให้เธออยากที่จะเข้าร่วมในโอลิมปิกปารีสครั้งนี้ค่ะ เธอก็เริ่มที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศนะคะ จนถึงระดับทวีป แล้วก็คว้าตั๋วโอลิมปิกมาได้สำเร็จค่ะ ซึ่งเธอนะคะก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ค่ะ มีประโยคเด็ดที่ว่าในวัยของฉันเนี่ยต้องเล่นด้วยความสุขไม่ใช่ความเจ็บปวด และคนถัดมาที่อยากจะให้ทุกคนรู้จักชื่อของเธอคนนี้ค่ะ คือหนีเซี่ยเหลียน วัย หกสิบเอ็ด ปีค่ะ เป็นตัวแทนทีมชาติลักเซมเบิร์ก ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เธอเป็นนักกีฬาปิงปองที่มีอายุมากที่สุดในโอลิมปิกเกมครั้งนี้ค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นโอลิมปิกสมัยที่ หก ของเธอแล้ว ซึ่งหากย้อนไปสมัยที่เธอเป็นดาวรุ่งนะคะ เธอก็เคยเป็นตัวแทนทีมชาติจีนค่ะ เซียเหลียนเนี่ยเธอย้ายไปลักเซมเบิร์กค่ะ เพราะว่าเธอแต่งงานกับทอมมี่แดเนียลสัน สามีชาวสวีเดนที่เป็นนักปิงปองเช่นเดียวกันค่ะ เขาเนี่ยเป็นทั้งโค้ชแล้วก็คู่ซ้อมให้เธอค่ะ และในท้ายที่สุดนะคะ เธอก็เข้าร่วมโอลิมปิกครั้งแรกในชีวิตที่ซิดนีย์ในปี สองพัน ค่ะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเธออายุ สามสิบเจ็ด ปี และในโอลิมปิกครั้งนี้นะคะ เกมแรกเนี่ยเธอเอาชนะนักปิงปองจากตุรกีไปได้ ผ่านเข้าสู่รอบที่สามค่ะ ซึ่งจะดวลกับซุนหยิงซา มือวางอันดับหนึ่งจากจีนที่เพิ่งได้รับเหรียญทองประเภทคู่ผสมไปค่ะ ปิงปองเนี่ยถือว่าเป็นกีฬาสายเลือดคนจีนจริงๆนะคะ เหตุก็เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยรัฐบาลจีนเขาสนับสนุนยุทธศาสตร์ชาติ ที่ต้องการให้ประชาชนจีนเนี่ยหันมาเล่นกีฬากันมากขึ้นค่ะ ได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ความสามัคคีค่ะ ให้ประชาชนเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กัน ซึ่งกีฬาปิงปองเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นกีฬาที่พบได้ทั่วไปในประเทศจีนนะคะ เนื่องจากสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ปิงปองนะคะจึงถือว่าเป็นกีฬาที่มีความนิยม แล้วก็ซึมลึกในสังคมจีนค่ะ และเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะคะ ก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าพวกเธอเนี่ยมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือพวกเธอโตมากับปิงปอง รักในกีฬาปิงปอง ซึมซับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเธอไปแล้ว ไม่ว่าจะลงเล่นในนามทีมชาติไหนนะคะ แต่ว่าพวกเธอเนี่ยขอเพียงแค่ได้ลงเล่นในกีฬาที่รักในมหกรรมที่ใหญ่ระดับโลกแบบนี้ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องราวของจื่ออิงแล้วก็เสี่ยเหลียนนะคะ ที่กว่าพวกเธอจะมาถึงจุดนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอน ว่าเธอเนี่ยต้องฝ่าฟันสู้กับคู่แข่งที่เป็นดาวรุ่งแล้วก็อยู่ในจุดพีคในระดับทวีปมาได้ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าพวกเธอเนี่ยเก่งกันจริงๆนะคะ และก็เป็นการสานฝันให้กับตัวพวกเธอเองด้วยค่ะ เพราะว่าการที่นักกีฬาทีมชาติจีนแต่ละคนเนี่ยจะไปถึงจุดที่เป็นตัวแทนระดับประเทศได้เนี่ยก็เป็นเรื่องยากค่ะ จึงอาจจะมีจุดที่พลิกผันทำให้พวกเธอเนี่ยต้องบอกลาการเป็นนักกีฬาทีมชาติไปนะคะ แต่เรื่องราวของจืออิงแล้วก็เซียเหลียนเนี่ยก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาหลายๆคนค่ะ ว่าอายุเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคในการทำสิ่งที่รักค่ะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ